ฟังเสียงแจ๊สหน่อยสิ ฟังเสียงหน่อยสิ
<laughs> นี่ก็ยกฟังสิเกิน เออ
แจ๊สเสียงดังแล้ว
หืม ของดีอะไรอย่างงี้เนี่ย ของดีป้าไม่แดกไม่รู้เป็นเหี้ย
แอปให้มันเข้า
เดี๋ยวก็ตามร้อยช่างต้นหรอกนะนี่เชื่ออาจารย์ดิ อาจารย์ก็เข้ามาสองรอบแล้ว พระเบรกกูไม่ดีแล้วเปล่าวะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวก็ออก ดึงไว้ ดึงไว้เดี๋ยวก็ออก ถ้ามันถ้ามันไม่ออกมึงก็มึงก็ลงน้ำ แต่มึงไม่ออกมันก็ลงน้ำ
เบรกอีกเบรกอีก เบรกอีกสิ
อ่ะหน่อยยุยังเลย ถ้ามันขึ้นยากขาดง่ายกว่านะ <laughs> ถ้ามันขึ้นยากหลุดหลุดขาดขาดหลุดง่ายกว่านะ เออเอาตัวใหญ่ๆมาโชว์หน่อยดิเออ ถ่ายรูปไปไหนฮะหน้าร้านกูยังไม่ไปปลาบึกใหญ่เขาที มีแต่ปลาสวายเกี่ยวหาง เออ เข้าไป
ถ่ายถ่าย
อ้าวช่างต้นจ่ายตังค์ด้วยครับนี่ผมถือกล้องเลยได้เปรียบ อือหืออีตัวเก่าก็ถ่ายยากแล้วมึงขยับมาให้กูถ่ายยากอีก ลงลงน้ำตาม <laughs> ฮะ อันเนี้ยก็รอลุ้นมันออกเอา ถ้ามันไม่พันก็วิ่งออกได้ ถ้ามันไม่พันก็วิ่งออกได้ เดี๋ยวก็ออกแล้วน่ะ ถ้าดวงเบ็ดไม่โผล่หน้ามันฮะ แต่เห็นทุ่นแล้วเมื่อกี้เห็นเสาสอง มึงไม่มองเข้าประตูละรอเสาสอง เฮ้ยถ้าเบ็ดไม่โผล่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ถ้าดวงเบ็ด
ถอนตังค์ปล่อยสอง ไม่เอาสิสองพันทำไงอ่ะ
อ่าเราดูคันที่กินแล้วเรามาดูคันที่ไม่กินบ้างครับ อันนี้คันที่ไม่กินนะครับ ดูแค่นั้นนะครับพอ อะไรนะปลา ปลาอะไรได้ตัวยากที่สุดนะฮะปลาไม่แดก <laughs> เหี้ยเมื่อยเลยยืนถ่ายรูปเนี่ย เดี๋ยวก็ออก ตึงๆไว้ ถ้าเบ็ดมันฝังอยู่ในตัวปากมันนะไม่ ไม่เท่าไหร่หรอก ถ้าเบ็ดโผล่แล้วก็เกี่ยวเสาเลยนะ ไอ้ตัวนี้เกี่ยวหางหรือเกี่ยวกลางลำตัว ต่อไปไม่ต้องซื้อเหยื่อให้เปลืองเลยครับเกี่ยวหางเกี่ยวหัวพอ <laughs> เอากระดึงมาดิช่วยช่วยชีวิตมาหน่อยสงสาร เออในช่างต้นไม่มีใครทำได้อย่างช่างต้นนะเนี่ยนั่น
เจ็บมือเว้ย
อะไรอะ ไม่มีใครทำได้อย่างช่างต้นนะนะ โอ้โห แม่งต่อไปต้องเอาขากล้องมาด้วยวะแม่งถือเหนื่อยเลยฮะ
ไม่ได้มันพันไม่ทัน
มันเป็นผู้รักษาประตูหรือเปล่าแล้ว
แม่งมันจะออกมาแต่
วนเวียนแต่เสา ลง YouTube ไม่ได้เนี่ยคลิปมึงยาวเกิน
ไม่ใส่เยอะ
อ้าวคันไม่แห้วครับอืมวันนี้ ถอดสามทีไม่ได้สักตัว โอ้ได้ได้ปลาสวายตัว
ขาดเลยเฮ้ย ขาดแล้วมันถูเสา
อ้าว
ถูเสาครับ
นี่ครับปลาที่ได้ตัวยากคือปลาไม่แดก ปลาที่ได้ตัวยากกว่า
โอ้โห
ปลาแดกแล้วถูเสาขาด
อะไรมามะ
เอ็นเอ็นสะบัดเลือดเลยว่ะแม่งดึงไปเมื่อกี้
ฮะ ได้เลย อันนี้จุ่มให้แอปเลียให้ดิ เผื่อแผลหาย
ไม่ได้ดูช็อตเด็ด งับ
ละเพลิน
นะ
เนี่ยวิ่งเข้าใต้ถุนบ้าน พี่หมดอย่างว่าเบ็ด
เบ็ดอะยังแต่ทุ่นอะ กูว่าจะเกือบหมดแล้วล่ะ อ่าแค่นี้นะครับโอ้เรามาดูลอก วันนี้ <coughs> สามทีนะครับได้สวายสามขีดหนึ่งตัว ที่เหลือแม่งไม่แดกที่อะไรเลยป่ะ ไม่รู้จะมาทำไมเปิดค่าคัน
เวอร์ไป
<laughs> ครับแค่นี้นะครับ
ตัว